ครับเมื่อวานก็มีการจัดพิธีไว้อาลัยนะครับก็ จริงๆ เวลาพระคัมภีร์บอกว่าเราจะมีปัญญาทุกครั้งเวลาไม่ใช่ในงานรื่นเริง งานรื่นเริงไม่ควรจะไปเยอะ หรือความ entertain ในชีวิตนะครับอย่าพยายามไปเยอะเพราะว่าเราจะไม่คิดถึงเรื่องที่เราต้องดำเนินชีวิตในวันหนึ่งว่าเราต้องไปที่ใดที่หนึ่งนะครับ ก็ในความเป็นจริงก็คือว่าวันหนึ่งเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าเราจะได้ปัญญาเวลาเราเข้าไปในงานที่เป็นงานที่ระลึกหรือว่างานไว้อาลัยคนที่จากโลกนี้ไปนะครับเพราะว่ามันทำให้เห็นว่า เราได้ไปส่งใครสักคนที่สนามบินแล้วเขากำลังเดินทางไปอีกที่หนึ่งแล้วมันก็ตระหนักได้ว่าคำพยากรณ์ผมเป็นจริงแน่ๆที่บอกว่าทุกคนในที่นี้นะครับวันหนึ่งจะไม่อยู่ อีก500ปีทุกคนจะตายหมด นะครับถึงอยู่ท่านก็เหี่ยวมากเพราะว่า500ปีนี้คงไม่ไหวแล้วนะครับหมายว่าไงครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่าความจริงก็คือความจริงความจริงก็คือว่าวันหนึ่งเราจะไปถึงจุดของการที่เราจะต้องจากโลกนี้ไปไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม นะครับกษัตริย์องค์หนึ่งนะครับชื่อกษัตริย์เฮโรดนะครับเป็นกษัตริย์ที่เฮโรดมีหลายองค์นะครับองค์ที่ฆ่าพระเยซูชื่อเฮโรด the Great นะครับเป็นรุ่นพ่อเป็นเพื่อนกับมาร์คแอนโทนีที่เป็นคนรักของคลีโอพัตราจนเขาเป็นคนสร้างพระวิหารหลังที่3ของเฮโรดนะครับอยู่บนภูเขาที่มี Dome of the Rock อยู่ตรงกลางใหญ่ๆนี่เลยนะฮะจริงๆข้างๆอีกเดี๋ยวก็มีการสร้างป้อมปราการใหญ่มากเลยเขาก็เลยเรียกว่าเฮโรด the Great เพราะว่าสร้างอะไรก็สร้างใหญ่โตหมดเลยอัศจรรย์หมดเลยนะครับ กษัตริย์เฮโรด the Great นะครับเป็นคนขี้ระแวงมาก แล้วก็มีความหมกมุ่นในเรื่องของกามารมณ์นะครับแล้วก็ เป็นคนโหดร้ายมากนะครับไม่มีใครชอบเขาเลยนะครับเขามีลูก3คนนะครับเฮโรดอันติพาสเฮโรดฟิลิปแล้วก็ผมจำไม่ได้อีกคนหนึ่งนะครับปกครองแยกดินแดนกันในบริเวณที่เป็นอิสราเอลในปัจจุบันในสมัยของพระเยซูนะครับ ในรุ่นตอนพระเยซูโดนประหารก็เป็นเฮโรดอีกคนที่เป็นรุ่นลูกแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเฮโรดนี่นะครับก่อนจะตายนี่นะครับเขาเนี่ยกลัวว่าจะไม่มีใครร้องไห้เสียใจให้กับเขานะครับพอเขากลัวว่าจะไม่มีใครร้องไห้เสียใจนะครับเขาใช้วิธียังไงรู้ไหมครับเขาไปจับบรรดาเจ้าชายเจ้าหญิงทั้งหมดนะครับเจ้าชายทั้งหมดที่เป็นราชวงศ์ที่คนรักนี่นะครับให้ไปรวมอยู่ที่วัง ตอนที่เขากำลังเขาเป็นโรคประเภทหนึ่งที่ตายแบบน่ากลัวอเนจอนาถมากเลยนะครับ ในนักประวัติศาสตร์บอกว่าเขาโดนอะไรกินข้างในจนมันเละไปหมดเลยนะครับแล้วก็ตลอดชีวิตไม่มีความพอใจเลย พอวันที่เขาตายปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าตอนเขาตายปุ๊บนะครับสิ่งที่สั่งก็คือว่าให้ทุกคนฆ่าเจ้าชายพวกนี้ให้หมด ฆ่าให้ตายพร้อมๆกันไปเลยทำไมรู้ไหมฮะเพื่อที่จะให้ทุกคนในเมืองเนี่ยร้องห่มร้องไห้ให้กับเหมือนกับร้องห่มร้องไห้กษัตริย์เฮโรด หมายว่าเขากลัวจะไม่มีใครอะไรเขาไม่มีใครคิดถึงเขาพี่น้องคิดดูสิครับวันนี้นะครับ มีคนรวยสักกี่คนในโลกนะครับที่ถูกจดจำก็เป็นบางคนก็เป็นตาแก่คนหนึ่ง นะครับหน้าอาจจะจีนๆเหมือนผมอาจจะรวยหลายร้อยหลายพันล้านแล้วก็ตายไปแบบลูกหลานยังไปไม่งานศพเลย คนหลายคนนี้นะครับเวลาท่านตายไปจะมีใครสักคนไหมครับสนใจว่าท่านจากโลกนี้ไปแล้ว บางคนนี่นะครับมุ่งหาแต่เงินทองบางคนมุ่งหาแต่ทรัพย์สินเพื่อตัวเองวันหนึ่งฉันจะมีอะไร รถปอร์เช่รถอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ผิดนะครับแต่ว่าท่านรู้หรือเปล่าว่ามันมีอิทธิพลช่วยใครบางคนอื่นได้หรือเปล่า จะมีใครอยากจะมางานศพท่านหรือเปล่า อยากจะมีใครมาระลึกถึงตอนที่ท่านตายจากโลกนี้ไปหรือเปล่าหรือว่าท่านแค่เป็นแค่ไอ้คนเห็นแก่ตัวคนหนึ่ง ที่วันที่ตายไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับใครวันมันก็เห็นแก่ตัวคิดแต่เรื่องตัวเองสนใจแต่เรื่องตัวเองไม่เคยเป็นประโยชน์อะไรกับใครเลย คงไม่ต่างกับเฮโรดอันติพาสที่ต้องพยายามจะฆ่าใครสักคน ให้ตายคนจะได้เสียใจเหมือนกันในวันที่เขาจากโลกนี้ไป พี่น้องเป้าหมายเพื่อจะเอาตัวรอดนี่นะครับมันเป็นความตั้งใจที่อยู่ในระดับที่ไม่สูงพอที่จะใช้ชีวิต เป้าหมายชีวิตของเรานี้นะครับเฮโรดอันติพาสที่มีทุกอย่างนะครับร่ำรวยมากๆสุดท้ายเนี่ยต้องการแค่คนอาลัยเขาวันที่เขาจากโลกนี้ไปวันนี้วันที่ท่านจากโลกนี้ไป จะมีใครสักคนมางานศพท่านจะมีใครสนใจไหมว่าท่านตายไปแล้วหรือท่านก็เป็นแค่คนที่ร่ำรวยคนหนึ่งเห็นแก่ตัวคนหนึ่งที่ไม่เคยเป็นประโยชน์กับใครไม่เคยช่วยเหลือใครไม่มีใครรักไม่มีใครสนใจแล้วก็จากโลกนี้ไปอย่างเป็นแค่อาจจะเป็นช่วงโควิดก็แค่เผาปุ๊บแล้วก็ไปเลยไม่มีใครสนใจอีกเลย นะครับเหมือนเฮโรดอันติพาสท่านต้องคิดจริงๆนะครับและในโลกหน้านี้นะครับมีจริงๆแล้วมันมีชีวิตหลังความตายจริงๆ christian ในสมัยแรกนะครับถูกข่มเหงอย่างเป็นทางการในประมาณค.ศ. ปีที่300นะครับแล้วก็มีการข่มเหงอย่างหนัก สิ่งที่สำคัญก็คือว่าการข่มเหงนี้ทำให้มีคนหนึ่งที่เป็นนักประวัติศาสตร์ christian บอกว่าเลือดทุกหยดของ christian ที่หยดไปที่พื้นจะเป็นตัวแพร่กระจายเมล็ดพันธุ์ของความเชื่อไปทั่วเพราะเขามีการข่มเหง christian ท่ามกลางที่สาธารณะให้สู้กับสิงโตบ้างละทรมานแบบบ้าเลือดบ้าดีเดือดบ้างละนะครับเพื่อจะทำให้คนเนี่ยหวาดกลัวว่าไม่อยากมาเป็น christian นะครับแล้วการทรมานแบบนี้นะครับก็ทำแล้วทุกครั้งที่โดนทรมานคนก็สงสัยว่ามันคือศาสนาความเชื่ออะไรกันนะ ที่ทำให้คนกล้าปฏิเสธความตาย กล้าปฏิเสธความรอดแล้วไปสู่ความตายยอมตายเพราะความเชื่อนี่นะเป็นความเชื่อที่ประหลาดมากๆเลยนะครับวันหนึ่งนี่นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าท่านนี่นะครับจะ ไปถึงวันที่ท่านต้องจากโลกนี้ไปแล้วที่สำคัญก็คือว่ามันจะมีใครสักคนไหมที่ในโลกหน้านั้นท่านจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นที่มีชื่อเสียงหรือเปล่าพี่บอกเสมอนะครับชื่อเสียงดีก็ดีกว่าเงินทอง วันล่าสุดนี้นะครับพ่อตาผมนี่นะครับเป็นคนที่ทำงานในระดับที่ดีมากๆเป็นคนเก่งมากแล้วก็เป็นคนที่ทำสิ่งดีเพื่อสังคมมากมายนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าท่านก็ได้รับเครื่องราชอิสริยยศนะครับในระดับที่เป็นข้าราชการในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าเมื่อท่านเสียไปเนี่ยท่านต้องคืน เครื่องราชนี่นะครับกลับไปที่กรมพระราชวังนะครับเป็นกฎอยู่แล้วนะครับผมก็เลยได้ข้อคิดอันหนึ่งว่าพี่น้องรู้ไหมครับวันหนึ่งนะครับเกียรติยศบนโลกของท่านทั้งหมดจะต้องถูกเรียกคืน มันเอาไปไม่ได้ฮะ วันหนึ่งชื่อเสียงบนโลกท่านนี้นะครับจะถูกเรียกคืนกลับไปที่ที่มันควรจะอยู่ ชื่อเสียงท่านก็จะตายไปพร้อมกับตัวท่านในที่สุด วันนี้นะครับพอผมนึกถึงสิ่งหนึ่งก็คือว่าตอนที่รู้สึก คำหนึ่งที่นั่งคิดเลยตอนเป็นเด็กประถมนะครับเมื่อไหร่ฉันจะเรียนจบสักที เมื่อไหร่ฉันจะไม่ต้องเรียนแล้วเมื่อไหร่ฉันจะไม่ต้องทุ่มเทในการสอบหนังสือสอบย่อยสอบเทสสอบเรียนเข้ามหาลัยนู่นนี่นะครับตลอดเวลาเลยช่างเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินดันทะลึ่งไปเรียนปริญญาโทอีกนะครับยังไม่พอต่อปริญญาเอกอีกนะครับ เรียนยาวนานจริงๆนะครับอยู่ผมเรียนมหาลัยเดียวเลยนะครับตอนจะเข้า ปริญญาเอกอาจารย์ก็ถามว่ามาเรียนทำไมผมก็พูดไปสไตล์ผมเป็นคนขายผมอาจารย์กรีดเลือดมาเป็นสีชมพูเลยนะครับอาจารย์ก็เลยรับผมเพราะว่าวาจาแบบนี้นะครับผมเลยได้เข้าไปเรียนอีกนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่า วันหนึ่งเนี่ยมันจะมีวันสิ้นสุด ผมจำได้นะครับตอนที่ผมเรียนจบแล้วนะครับผมชอบฝันแล้วผมก็ฝันว่าผมเรียนไม่จบผมลืมส่งงานส่งไม่ทัน ฝันร้ายมากเลยนะครับแล้วพอตื่นขึ้นมาปุ๊บผมก็อ้าว รูปฉันรับปริญญาไปแล้วนี่อะไรเงี้ยฉันก็จบแล้วอย่างนี้นะครับพี่น้องฟังดีนะครับวันเวลาแห่งความทุ่มเทนะครับทุกวันเนี่ยมันพี่น้องฟังเนี่ยทุกอย่างมีวันหมดอายุ ในภาษาอังกฤษเขาเรียก it come to pass ในที่สุดทุกอย่างในเรื่องชีวิตของท่านนะครับจะมาถึงจุดที่มันผ่านไปแล้ว ทุกอย่างนะครับมันมีเวลาแห่งการทุ่มทุนแรงงานลงแรงต่างๆในชีวิตไปเรื่อยๆนะครับเหมือนกับที่ผมเรียนหนังสือผมก็เรียนด้วยความตั้งใจผมต้องทุ่มเวลาอ่านหนังสือผมไปสิงคโปร์นะครับตอนนั้นไปเจอน้องออนที่สิงคโปร์ ผมก็อยู่ที่โรงแรมให้ลูกไปเล่นน้ำเพราะว่าผมต้องทำวิทยานิพนธ์ส่ง ผมต้อง วิ่งขับนั่งมอเตอร์ไซค์ไปที่ที่อาจารย์อยู่เพื่อจะให้เซ็นอะไรบางอย่างหรือว่าแก้ไขตลอดเวลาเพื่อวันหนึ่งนะครับผมจะจบการศึกษาที่ผมมีโอกาสได้ลงทุนลงแรงเอาไว้ และพี่น้องรู้ไหมครับว่าในวันที่ลงทุนลงแรงเอาไว้นะครับมันจะมีวันของการจ่ายคืน มันจะมีวันที่ท่านได้รับการรับรองจากสภามหาวิทยาลัยว่าท่านเรียนจบอย่างนี้แล้วนะครับท่านมี สิทธิในการใช้วุฒิการศึกษานี้เป็นในการทำรายได้หรือว่ามีประโยชน์อะไรบางอย่างบนชีวิตของท่าน เปรียบเสมือนชีวิตของคนเรานี่นะครับ ทุกๆอย่างที่เราทำวันนี้นะครับท่านกำลังเข้าชั้นเรียน วิชาพระคัมภีร์101อยู่พอท่านเรียนจบนะครับก็จะมีข้อสอบให้ท่านทำว่าท่านจะเชื่อฟังทำตามหรือเปล่าพอท่านเชื่อฟังไปเรื่อยๆนี่นะครับไปถึงวันหนึ่งนี่นะครับมันจะถึงจุดที่เรียกว่า graduated ก็คือว่าท่านจะจบการศึกษา พระเจ้าจะเจิมท่านไปทำอะไรบางอย่างที่พระเจ้าตั้งใจเอาไว้นะครับและในวันหนึ่งนะครับที่ท่านทุ่มเทไปเรื่อยๆนะครับวันหนึ่งจะมีวันจ่ายคืนและคนที่ไปถึงความตายหรือว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับก็คือเขาได้จบงานของเขาแล้ว ช่วงที่ผ่านมามีผู้รับใช้พระเจ้ายิ่งใหญ่ทั่วโลกหลายคนนะครับ Pastor ทีบีโจชัว Pastor ยองกีโชนะครับก็ได้จากโลกนี้ไปแล้ว ภรรยาผมเล่าให้ฟังบอกอาจารย์ Pastor ที่รัก Pastor ยองกีโชไปแล้วผมก็พูดคำหนึ่งออกมาบอกว่าอาจารย์คงงานเสร็จแล้ว งานท่านคงเสร็จแล้วท่านก็เลยไปอยู่กับพระเจ้าแล้วนี่นะครับแบบว่าพี่น้องฟังดีนะครับท่านทุกคนมีงานต้องทำ ท่านมีงานที่ต้องรับผิดชอบต้องทำนะครับในวันที่ส่งงานจบนะครับท่านก็จะจบการศึกษาท่านจะได้หยุดพักจากการงานทั้งปวง จะไม่มีใครมานั่งสอบท่านไม่มีหนังสือต้องอ่านไม่มีความเหน็ดเหนื่อยที่ต้องทำพี่น้องเอเมนไหมครับในวันที่ท่านเสร็จงานแล้วท่านจะไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้วพี่น้องเอเมนไหมครับ ตอนที่ทุ่มเทเรียนอยู่นี่นะครับมันไม่มีความสุข หลายครั้งนี่ครับมีความกังวลว่านั้นเสร็จไหมอันนี้เสร็จไหมแต่เมื่อเรียนจบแล้วผมไม่มีภาระต้องรับผิดชอบแล้วความสุขมันเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับเราวันหนึ่งนะครับเราจะไปถึงเส้นชัยแล้วงานที่เป็นที่ระลึกถึงคนที่เสียชีวิตนะครับทำให้รู้ว่ามีบางคนได้ออกจากงานนี้ไปแล้วเขาเสร็จงานนี้แล้วเขาไปอยู่บนสวรรค์แล้ว นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าวันหนึ่งท่านจะต้องนั่นจริงๆในฮีบรูบทที่10ข้อที่35นะครับบอกว่าเหตุฉะนั้นขออย่าละทิ้งความไว้วางใจของท่านซึ่งมีบำเหน็จอันยิ่งใหญ่ คำว่าบำเหน็จอันยิ่งใหญ่นี่นะครับเป็นภาษาที่น่าสนใจมากใช้คำว่ามิสทาโปโดเซียนะครับแปลว่ามีพนักงานคนหนึ่งของบริษัทนะครับถูกใช้ไปทำงานบางประเภทที่ mission บางอย่างที่ต่างจังหวัดหรือบางประเทศนี่นะครับแต่ว่าเผอิญว่าบริษัทเนี่ยไม่ได้จ่ายเงิน advance มาให้ คนที่ทำงานเนี่ยเลยจำเป็นต้องออกทั้งเงินทั้งบัตรเครดิตตัวเองจ่ายค่าเดินทางค่าที่พักค่าอาหารทุกอย่างไปก่อน นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเมื่อทำงานเสร็จและกลับมานี่นะครับเขาจะมีโอกาสได้เบิกทุกค่าใช้จ่ายที่ถูกจ่ายไปแล้วมีการเบิกเงินทองจากบริษัทที่ส่งเข้าไปทำงานแล้วก็จ่ายคืนให้เขาอย่างเต็มขนาด เหมือนสมมติพี่กราฟนะครับราชการส่งไปพี่กราฟก็ไปทำงานอย่างเต็มที่และสุดท้ายนะครับก็เก็บบิลทั้งหมดมาเบิกในที่สุดในตอนท้ายนะครับ แบบว่าไงครับในโลกนี้นะครับหลายครั้งเราเป็น christian เราต้องจ่ายค่าเดินทางไปประกาศข่าวประเสริฐบางทีอาจจะจ่ายเองบางทีจะจ่าย เวลาเพื่อจะทำอะไรบางอย่างเพื่อพระเจ้าหลายครั้งจ่ายเวลามาซ้อมนมัสการหลายครั้งจ่ายเวลาเพื่อจะไปประกาศข่าวประเสริฐกับบางคนหลายครั้งนะครับท่านทุ่มเทแล้วจ่ายเงินไปก่อนดูเหมือนกับไม่มีใครมา support ท่านท่านต้องเอาเงินตัวเองควักออกไปก่อนอยู่บนโลกนี้แต่พระคัมภีร์บอกว่าวันนั้นนะครับที่ท่านกลับไปที่บริษัทที่ส่งท่านมานะครับจะมีบำเหน็จอันยิ่งใหญ่ วันนั้นนะครับเขาจะคำนวณท่านจ่ายเงินเป็นเงินบาทเขาจะคืนให้เป็น US ดอลลาร์ ท่านจ่ายเงินเป็นหลักบาทอาจจะคืนให้เป็นทองคำ1บาท เพราะบนสวรรค์นั้นร่ำรวยมากจริงๆนะครับและที่สำคัญก็คือว่าก็ผมก็ไม่รู้ว่าท่านทำงานมากขนาดไหน ท่านรับใช้ทุ่มเทไปในการงานที่ท่านทำมากขนาดอุตส่าห์มาจากชลบุรีมาแสวงหาพระเจ้าต้องจ่ายค่ารถค่าน้ำมันนู่นนี่นั่นนะครับพระเจ้าบอกดีมากลูกเราพอใจเจ้ามากที่เจ้ามีใจแสวงหาเราวันนั้นกลับไปนะครับพระเจ้าจะมิสทาโปโดเซียพระองค์จะคำนวณทุกค่าใช้จ่ายที่ท่านใช้ไปแล้วพระองค์จะคืนให้ท่านด้วยบำเหน็จอันยิ่งใหญ่ พี่น้องเอเมนไหมครับ วันหนึ่งนะครับวันที่เราจากโลกนี้ไปนะครับจะเป็นวันที่เราจบการศึกษาจะเป็นวันที่เราจบงานจะเป็นวันที่เราได้รับการจ่ายคืน และแน่นอนนะครับคนที่ไม่ดำเนินชีวิตในทางพระเจ้านะครับดำเนินชีวิตในความบาปนะครับท่านถ้าวันหนึ่งนะครับพระเจ้าถือว่าความเชื่อท่านเป็นความเชื่อที่ตายไปแล้วปากพูดอย่าง ตัวทำอีกแบบสุดท้ายนะครับท่านอาจจะไม่ถึงจุดที่ไปถึงจุดของการจ่ายเงินคืนอาจจะเป็นต้องการชดใช้ สิ่งที่ทำผิดบนโลกไปเพราะว่าท่านตัดสินใจดูหมิ่นพระโลหิตพระเยซูแล้วท่านจะไปอีกเคาน์เตอร์หนึ่งก็ได้ ท่านจะกลายเป็นคนที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าทำหมายสำคัญจำนวนมากแต่สุดท้ายนะครับพระเจ้าบอกเราไม่รู้จักเจ้า เจ้าผู้กระทำความชั่ว ทำความชั่วทุกๆวันพระคัมภีร์บอกว่านะครับบางคนจะคิดเป็นเรื่องไปฆ่าคนเป็นเรื่องไม่ใช่นะครับพระคัมภีร์บอกว่าอิจฉากัน ว่าร้ายกันปากร้ายนี่นะฮะ หรือว่าเป็นคนที่อะไรแค่นี้นะครับไม่บอกไม่มีส่วนในแผ่นดินพระเจ้า พี่น้องอย่าคิดนะครับเป็นแค่เรื่องแบบโอ้ฉันไปฆ่าคนตายฉันต้องไปร่วมประเวณีไม่ใช่นะครับแค่ปากร้ายหรือว่านินทาคนอื่นหรืออิจฉากันนี่นะครับเราไม่ยอมกลับใจนี่นะครับพระเจ้าบอกว่าท่านจะไม่มีส่วนในมรดกของพระเจ้า ท่านคิดว่าจะมีนางร้ายขึ้นไปเล่นบทบาทต่ออยู่บนแผ่นดินสวรรค์เหรอฮะ มีเหรอฮะ ไม่ให้อภัยใครสักคนท่านมีสิทธิ์ไม่ให้อภัยด้วยเหรอครับ พี่น้องไม่ได้เลยนะครับท่านไม่สามารถเก็บแม้แต่เรื่องนิดเดียวนะครับเอาไว้ได้เลยผมเกรงว่าท่านจะอยู่ในพื้นที่ตรงกลางระหว่างชายแดนไทยแล้วก็อีกประเทศหนึ่ง ชายแดนสวรรค์กับนรก เพราะชีวิตท่านดำเนินชีวิตไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ว่าจะเป็นคนฝ่ายพระเจ้าหรือฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่ง เออาก็ยังคบกับคนที่ไม่ดีเออาก็ยังทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่ทั้งที่รู้ทั้งรู้นี่นะครับยังดื้อดึงจะทำพี่น้องวันหนึ่งนะครับวันหนึ่งนะครับงานจะเสร็จก็จริงแต่ท่านสอบตก มันจะจบด้วยการรีไทร์นิสิตนักศึกษาคนนี้ออกจากระบบการศึกษา ท่านจะต้องรับโทษทัณฑ์ของความ สะเพร่าและความมักง่ายของท่านที่ท่านทำไปบนโลกนี้โดยที่ท่านไม่มีความยำเกรงพระเจ้าพี่น้องวันนี้ยังทันวันนี้ยังเป็นวันแรกของเวลาที่เหลืออยู่กลับใจซะพี่น้องวันนั้นนะครับมันจะไม่มีพื้นที่ที่ชัดเจนระหว่างคนที่รักษาชีวิตจริงๆนะครับ แน่นอนว่าขึ้นไปรับบำเหน็จแน่นอนแต่คนที่ดำเนินชีวิตนะครับ พูดอย่างพระเจ้ามีจริงนี่นั่นแต่สมมติมีเมีย2คน นะครับหรือว่าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่นอกสมรส บอกเป็นแฟนกันนะครับมีปฏิสัมพันธ์ไม่ได้นะครับหรือว่าทำอะไรก็ตามนะครับไปเป็น christian กันก็ไปนินทาคนนู้นคนนี้อยู่ในโบสถ์เนี่ยสร้างกลุ่มแล้วก็พูดเรื่องนู้นเรื่องนี้คนนั้นพี่คนนี้วันนั้นแบ่งปันพระพรหน้าหมั่นไส้จริงๆ โดหน้าตาก็ธรรมดาไม่น่ามีพรเยอะขนาดนี้เลยครับปากท่านก็พูดไปเรื่อยๆนะครับ ระวังให้ดีนะครับปากอาจจะขึ้นสวรรค์แค่ปากตัวไปลงข้างล่างนะครับ ผมไม่ได้พูดแรงผมพูดเรื่องจริงนะครับ นะครับ วันหนึ่งนะครับผมไปดูรายการรายการหนึ่งนะครับมีรายการของการช้อปปิ้งฟรี 100% นะครับรายการนี้เป็นรายการที่ทุกคนจะเริ่มที่เส้นสตาร์ทนะครับแล้วก็ ทุกคนนี้นะครับจะวิ่งเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตคล้ายๆกับ Power Buy นี่นะครับแล้วเขาจะต้องไปหยิบให้เวลา15นาทีหยิบอะไรออกมาก็ได้ เลย15นาทีคือไม่ได้เลย แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับผมเห็นแต่ละคนนี้นะครับวางแผนเนี่ยดีมากเลยนะครับต้องเข้าซอกนี้เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายวิ่ง step คำนวณเวลาว่าอันนี้เอาออกมาถึงจะทันถึงจะเอาของมีค่ามาได้บางคนนี้นะครับพุ่งตรงไปที่ MacBook โกยทั้ง shelf ลงมาบนตะกร้าเลยนะครับแล้วก็เข็นออกมารอบแรกก่อนมาพักไว้ก่อนมาได้ชัวร์ๆแล้วค่อยไปเก็บสิ่งที่อยากได้ทีหลังผมไม่เห็นมีใครไปเก็บผักชีสักคน ไม่มีใครไปเก็บไส้กรอกไปเก็บหมูสดสักคนไม่มีใครไปเก็บของที่มันมีค่าต่ำสักคนทุกคนนี่นะครับรู้ว่าเวลามีจำกัดโฟกัสมากๆเลยจะไปหยิบเฉพาะของมีค่าที่สุด แล้วเร่งหัวขวิดเลยนะครับไม่รู้ว่าจะไปวันไหนไม่รู้จะหมดเวลาเมื่อไหร่วิ่งสุดชีวิตเลยเพื่อจะแบบทำให้มันเกิดการที่ว่าเก็บของที่มีค่าที่สุดออกมาได้ แปลกไหมครับทำไมเราเป็น christian เราดันไปเก็บผักชี ท่านก็มีเวลาแค่15นาทีนี่แหละ ท่านก็มีเวลาจำกัดท่านรู้ได้ไงท่านอยู่อีก15ปีอาจจะอยู่แค่ปีหน้าก็ได้พระเจ้ารับไปแล้ว เดี๋ยวพระเยซูมาอีก3ปีก็รับท่านรู้ได้ยังไงว่าท่านมีเวลาเยอะแล้วทำไมมัวแต่ไปเก็บเงินทองในโลกนี้เพื่อจะสร้างชื่อเสียงจอมปลอมคล้ายๆกับผักชีบนชีวิต ทำไมมัวแต่ไปสารวนว่าวันหนึ่งฉันจะมีบ้านมีรถใหญ่โตมากมายดีฮะไม่ได้ผิดอะไรแต่ทำไปเพื่อตัวเองหรือเพื่อพระเจ้ากันแน่ จะมีเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าหรือว่าตอบสนองความต้องการเนื้อหนังของท่าน checklist ซ้ายขวานะครับซ้ายเพื่อพระเจ้าขวาเพื่อ ขวาเพื่อตัวเองถ้ามาติ๊กกันจริงๆกิจกรรมกิจวัตรประจำวันส่วนมากมันติ๊กข้างซ้ายหรือข้างขวากันแน่ ท่านทำอะไรมันมีประโยชน์ต่ออาณาจักรพระเจ้าหรือเปล่าพระคัมภีร์บอกว่าเงินทองนะครับมีเพื่อสร้างเพื่อนเพื่อวันหนึ่งที่ท่านเข้าไปสู่อาณาจักรนี้ท่านได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีต้อนรับเป็นอย่างดีเพราะอะไรเพราะท่านทำสิ่งดีบนโลกเอาเงินทรัพย์สินเงินทองที่ไร้ค่าไปแลกเอาชีวิตคนจำนวนมากมายมารู้จักพระเยซูมีทรัพย์ก็เพื่อทำให้คนประทับใจพระเจ้าเมื่อกี้ผมลงจากแท็กซี่มานะครับเขาคิดผมไป220ผมให้ไป250แล้วบอกพระเจ้าอวยพร บนแท็กซี่ผมก็เล่าข่าวประเสริฐให้กับเขาฟังว่าพระเจ้าเป็นผมก็เล่าพระพรเรื่องข้าวต้มกระดูกหมูบ้างละอะไรพี่ต้องเชื่อพระเยซูเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่ผมเล่าไปแล้ว ผมได้รางวัล พี่น้องเอเมนไหมครับตลอดชีวิตของท่านนะครับท่านทำอะไรเพื่ออะไรกันแน่ท่านใช้เวลา15นาทีนะครับไปคว้าสิ่ง ที่มันไร้ประโยชน์นะครับจะพูดแรงก็ไม่ดีนะครับออกอากาศเดี๋ยวพี่น้องไม่อยากฟังพูดให้มันเพราะๆหน่อยนะครับประเด็นก็คือว่าท่านไปหยิบอะไรมากันแน่ผักชีโรยหน้า หมูสับแพ็คหนึ่งหรือท่านไปโกยเอาเฉพาะ MacBook Pro มา ที่มันมีผลนิรันดร์มันมีมูลค่าสูงในเวลาที่จำกัดที่ท่านทำไป นะครับเวลาของทุกคนจำกัดนะครับและสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ถามว่าอะไรคือสิ่งมีค่าบนชีวิตท่านก็งานที่ได้รับมอบหมาย ในบริษัทบริษัทหนึ่งนี้นะครับมีตำแหน่งมากมายเหมือนพี่ขาวเคยเป็นเจ้าของบริษัทนะครับมีพนักงานเต็มไปหมดมีทั้งพนักงานชงกาแฟมีทั้งพนักงานบัญชีมีทั้งพนักงาน marketing แต่วันหนึ่งนะครับพนักงาน กับบัญชีนะครับบอกว่าพอต้องส่งรายงานผู้ถือหุ้นบอกว่าไม่เสร็จครับพี่ ทำไมอ่ะอ๋อหนูไปช่วยเขาซีล็อกอยู่ ทำไมอ่ะทำไมหนูไม่ทำงานให้เสร็จก็หนูไปช่วยเขาซีล็อกแล้วเขามีชงกาแฟเขาทำให้แต่หนูไปช่วยเขา มันใช่หน้าที่ของคุณไหม พระเจ้าจะถามวันนั้นเลยนะครับพระเจ้าให้ความสามารถแบบนี้1 2 3 4 5เอาไปทำอะไรเอาไปทำขายตรง พระเจ้าเรียกเจ้าไปทำขายตรงไหมไม่ สมมติพระเจ้าเรียกมาเป็นเลยเรียกเป็นศิษยาภิบาลท่านไปทำขายตรงพระเจ้าก็ถามว่าพระเจ้าใช้เจ้าไปทำไหมไม่ใช่แล้วทำไมไปทำอยากทำประมาณว่าจะได้มีเงินถวายเกียรติพระเจ้ามี passive ถวายเกียรติพระเจ้า พระเจ้าก็ถามว่าแล้วไปชงกาแฟทำไมหน้าที่เจ้าคือทำบัญชี พี่น้องเข้าใจหน้าที่ท่านคืออะไร แล้วถ้าไม่ผูกพันตัวในคริสตจักรใดคริสตจักรหนึ่งล่องลอยไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ไปฟังอันนั้นเดี๋ยวก็ไปฟังอันนี้ไปฟังอันนู้นไม่เคยถวายตัวเข้ามารับใช้พระเจ้าท่านจะมีโอกาสทำงานได้ยังไง เพราะถ้ามันเป็นแขกโรงแรม มาพัก3 วันใครจะใกล้ๆท่านเก็บเงินไม่มีหรอก ฝันไปเถอะ ท่านจำเป็นต้องผูกพันตัว ที่ใดที่หนึ่งที่พระเจ้าฝังรากลึก ฝังรากฟันลงไปในเหงือกอันนั้นฝังลงไปแล้วไม่ถอนใครมาถอนดึงก็ไม่ออกฉันจะรับใช้ที่นี่ใครจะมาว่าฉันใครจะมาว่าฉันหน้าตาไม่ดีใช้ฉันอ้วนเกินไปตอนนี้ฉันอ้วนฉันผอมใครจะมาว่าฉันทำทาลิปไม่ทาลิปทาแป้งไม่ทาแป้งฉันไม่สน ฉันจะรับใช้พระเจ้าใครมาว่าฉันใครมาเหยียบเงาหัวฉันโอ้เจ็บไปถึงหัวใจเหยียบเงาหัวเจ็บเจ็บเจ็บไปหมดเลย นะครับบางคนย้ายโบสถ์ที่เรื่องรอสรอ แปลเอาเอง รอสรอคืออะไรไลค์อะไรเอาไปคิดเอาเอง เรื่อง บ้าๆบอๆนะครับเช่นผมเป็นสบนะครับสิ่งที่ผมระวังมากเลยนะครับคือเรื่องขนมปังชิ้นเดียวเช่นอะไรฮะผมไปพิมพ์อวยพรใครบางคนสมมตินะครับอวยพรปุ๊บคนนี้ยาวคนนี้สั้นคนไปดูทำไมอาจารย์อวยพรมันเกิดหนูสั้นจังเลย หรือดีผมอ่านผมไม่ได้เป็นพนักงานตรวจสอบ Facebook ผมลืมกดไลค์วันเกิดใครสักคนอ้าวทำไมคนนี้อวยพรอาจารย์ไม่อวยพรหนู ปิดไปซะเลยจบ ไม่ต้องไปยุ่งกับใครทั้งสิ้นให้ภรรยาไปกดไลค์กดอะไรตามสบายผมจะได้ไม่ต้องไปกดจะได้ไม่ต้องมารู้สึกไอ้เรื่องรอสรอพวกนี้นะครับเรื่องแบบที่มันไม่มีประโยชน์อ่ะ มีทหารที่เนี่ยโอ้ท้อใจ อาจารย์เอาขนมมาฝากคนนี้ไม่ฝากหนูผมจะรู้ได้ไหมจะมากันกี่คนหรืออะไรผม <laughs> ก็จะไหมครับผมก็ไม่รู้ เรื่องไอ้พวกนี้นะครับแล้วก็ดันเป็นประเด็นพี่น้องผมถามจริงๆท่านเป็นแขก VIP ของโรงแรม5ดาวหรือท่านเป็นคนใช้ของพระเยซู ท่านนั้นมันทาสรับใช้ มีสิทธิ์อะไรมาอ้างสิทธิ์โอบริการไม่ดีเลยวันนี้ที่บ้านใจ ฉันมาทำไมไม่มีอันนี้มาเสิร์ฟนู่นนี่นั่นท่านเป็นใคร แล้วจะมาทำอะไรกันแน่ ท่านจะมาเป็นผู้รับใช้เป็นทหารของพระเจ้าหรือท่านจะมาเป็น แขก VIP ของคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่ เสิร์ฟไม่ดีบริการไม่ดีท่านก็โอ้ไม่เอาแล้ว bye bye นะจ๊ะบทนี้ มาทำอะไรกันแน่ จะเอาไหมบำเหน็จ มัวแต่แบบเงียบย้ายไปเรื่อยอยู่โบสถ์นี้ทีนึงหรือย้ายไปโบสถ์นี้โบสถ์นี้ก็ไม่ชอบตรงนี้ก็มีสบหน้าตาเหมือนตีเกินไปย้ายไปอีกโบสถ์นึงหน้าเหมือนฝรั่งหน่อยย้ายเหมือนฝรั่งพูดสำเนียงไทยไม่ใช่ก็ย้ายไปอีกที่นึงย้ายไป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 15 ปีไม่ได้รับใช้เลย แล้วจะบำเหน็จตรงไหน ก็ไม่มีไง พี่น้องเข้าใจไหมท่านจำเป็นต้องผูกพันตัวที่ใดที่หนึ่งนะครับจนชัดเจนว่าถ้าฉันฝากคนนี้เป็นตากล้องเขาจะมาแน่ๆสิ่งหนึ่งที่น่าประทับใจมากนะอันนี้หลายคนก็น่าประทับใจไอเอกนี้นะครับหรือว่าเตยนี่นะครับผมจำได้ตอนที่บ้านเขาอยู่บ้านเขาไม่ได้อยู่ บางนาตราดซอย14นี่นะฮะเขาอยู่นู่นเลยนะฮะอยู่อะไรนะฮะสุพรรณนู่นน่ะ เกือบออกสุพรรณแล้วฮะ แล้วเมื่อก่อนนะครับไม่มีรถนี่นะครับ เวลาจะมาซ้อมนมัสการนี่นะครับนั่งรถมา3 ชั่วโมงครึ่ง แต่โทษนะฮะตอนที่ไม่มีใครร้องนี่มาได้ตลอดเลย คือเขามาตลอดเลยครับตอนหลังเราเริ่มแบบสลับกันบ้างอะไรเงี้ยอีกเรื่องนึงแต่ตอนที่เขาจำเป็นต้องมานี่นะครับเขาเนี่ยครับมาตลอดไม่เคยบ่น ผมไม่กล้าบอกเลยทำไมมาสายพอรู้ว่าอ๋อ3 ชั่วโมงครึ่งโอเค แค่มาก็ดีไม่รู้จะแสนมาทำอะไรมานอนที่นี่นะครับเตียงไม่ได้นุ่มนะครับมีแค่พรมขนม้าเหมือนเจงกิสข่านให้นอนแค่นี้นะครับตอนนั้นไม่มีด้วยหมายว่าไงฮะพี่น้องเห็นไหมฮะเราไม่ได้มาเพื่อจะมาเป็นคนที่มารับการบริการเราไม่ได้เป็นคนที่มาเพื่อจะมา test service ของโบสถ์นี้โบสถ์นั้นโบสถ์นี้พี่น้องมาเพื่อรับใช้มาเพื่อทุ่มหัวเข้าไปเบียดเข้าไปมีอะไรให้หนูทำไหมมีอะไรให้หนูทำไหมเพื่อเราจะเอาบำเหน็จในพระเจ้า พี่น้องเอเมนไหมครับไม่มีบริษัทไหนจ้างพนักงานที่ตั้งใจจะมาทำงาน3วันแล้วก็ไป แล้วท่านไม่มีทางขึ้นในตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงแน่นอนถ้าสมมติท่านมาแค่3วันแล้วก็หายไปเลย พี่น้องเอเมนไหมครับ พี่น้องวันนี้นะครับท่านไม่มีเวลาคร่ำครวญเสียใจกับสิ่งของหรือว่าอะไรบางอย่างท่านไม่มีเวลาเพราะไงมันเหลือ15นาทีโทษนะครับ คนที่ไปเล่นเกมเอาของจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับวิ่งไปปุ๊บ อ้าวโทษนะสมมติเขาอ้วนหน่อยไอ้อ้วนเลี้ยวขวา ว่าฉันอ้วน ฉันท้อใจฉันวิ่งไม่ไหว อยู่ข้างหน้าเลี้ยวขวาไม่เป็นไรฉันนั่งตรงนี้15นาทีอีก5นาทีแล้วกันเอาเวลาจะหมดแล้วเวลาเขาว่าฉันอ้วนฉันนั่งตรงนี้แล้วกันฉันไม่ไหวแล้วจะไม่ไปแล้วจะไม่ไปแล้วท้อใจท้อแต่ มีไหม บ้า มันจะหมดเวลาอยู่แล้วมัวทำอะไรกันอยู่ จะเอาไหมบำเหน็จจะเอาไหมอยากอยู่บนโลกอยากได้มากนะไอ้บ้านมีบริเวณ150ตารางวาทำไมบนสวรรค์ไม่เอา พอตายไปก็ต้องคืนเขาหมด เอาไปได้สักอย่างเอาไม่ได้สักอย่างแต่ที่มันนิรันดร์แต่ไม่สนใจ ทำอะไรอยู่อ๋อกินบราวนี่อยู่ ทำอะไรอยู่อ๋ออยู่คาเฟ่อยู่จาน ทำอะไรอยู่อ๋อกำลังช้อปปิ้ง gadget อยู่บนออนไลน์ Shopee 99มันใช่เวลาไหม พี่น้องต้องควรสารวนกับงานพระเจ้างานที่พระเจ้ารับผิดชอบไม่ต้องเป็นสบก็ได้งานเยอะแยะ โทษนะครับมีหลายคนนะครับอาสาตัวเข้ามาในโบสถ์นะครับตัดสินใจกับพระเจ้าชัดเจนที่นี่น้องพีทนะครับบอกว่า แม่คะถ้าหนูย้ายมาเนี่ยตอนนั้นเขาดูกลุ่มอนุชนอยู่หนูจะมีอะไรทำไหมคะ พอย้ายมาปุ๊บนะครับผมจัดให้ชุดใหญ่เลย พีทหายไปเลย งานเยอะมากจนพีทบอก งาน มันก็รับผิดชอบไปนะครับแต่หายไปเลยช่วงหนึ่งเพราะงานเยอะมากงานตัวเองก็เยอะอยู่แล้วนะครับหมายว่าไงครับไม่ต้องห่วงครับมามีงานให้ทำแน่นอน มีงานให้รับใช้พระท่านก็สามารถ create ได้อย่างคุณยายจารุวรรณนี้นะครับ กลัวมากเลยว่าไม่มีบำเหน็จ หลานนะครับเคยไปถามหลานน้องโฟสตอนไปเยี่ยมสวรรค์เห็นบ้านยายไหม ก็ไม่เห็นนะครับ ร้อนใจมากเลยจากนั้นนะครับทำบรรณกิจเองเราไปเยี่ยมคนกันไหมเราไปประกาศข่าวประเสริฐไหมพี่น้องคนเรามันต้องมีบ้านอยู่บนสวรรค์นะ พี่น้องไม่มีเตียง6ฟุตนอนนุ่มๆไม่มียางพารานะครับนอนที่โรงแรมแข็งเตียงแข็งๆหมอนแข็งๆสักวันหนึ่งพอไหว นิรันดร นอนบนเตียงไม้กระดานนิรันดร หลังตรงเลยเดินหลังตรงบนสวรรค์เลย ไม่เอาผมไม่เอาขอเตียงขนเป็ดได้ไหมหมอน6ดาวได้ไหมมันมีนะพี่น้องพระคัมภีร์บอกจะเป็นที่ปลอบประโลมใจ
อาเมน
คนที่ทุ่มเททำงานหนักมากๆได้รับการปลอบประโลมใจมากเหมือน upline นะครับบนธุรกิจขายตรงโอ้โหทุ่มเทปิดยอดนะครับขึ้นเป็นอันดับ1เป็น super diamond วิบวับประกาย5ดาวนี่นะครับก็ต้องไปปลอบใจที่โรงแรม5ดาวไปแบบพวกโซเนวาคีรีเลยประมาณนี้นะครับนอนโรงแรม 6-7 ดาวอย่างนี้สบายต้องปลอบประโลมใจเยอะๆหน่อย ส่วนพวกท่านนะครับบางคนนะครับ entertain บนโลก ไม่สนใจมัวแต่ไปสนใจคนนั้นไม่เหยียบเงาหัวนู่นนี่นะครับ ไม่มีเวลาทำอะไรไม่ได้ทำเลยเลยตลอดชีวิตย้ายโบสถ์ไป5โบสถ์ไปบนสวรรค์ไม่ต้องปลอบประโลมใจมากเขาไม่ได้เหนื่อยอะไร พี่น้องเอเมนไหมนะครับในฟิลิปปีบทที่1ข้อ21บอกว่าเพราะว่าสำหรับข้าพเจ้าการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร พี่น้องคนที่พูดอย่างนี้ได้นะครับก็คือรู้ว่าบนสวรรค์มีกำไรแน่ๆทำงานไปเยอะมาก วันนี้ท่านถามตัวเองจริงๆนะครับถ้าวันนี้ท่านจะตายพระเยซูจะกลับมาพรุ่งนี้นะครับท่านจะรู้สึกตกตื่นใจ ตกตื่นใจใช้ถูกไหมต้องใช้คำว่าอะไรตกใจ ร้อนรุ่มเพราะไม่มีอะไรลงบนสวรรค์หรือว่าแบบพร้อมไปแล้วพระองค์เจ้าข้ารับไปเลย ยังเลยพระองค์ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่งานก็ยังไม่ได้แต่ง นะครับยังไม่ได้ทำอะไรบนสวรรค์ยังไม่มีอะไรบนสวรรค์เลย ก็ไม่ได้ตายแล้วได้กำไรไงตายแล้วน่าจะขาดทุน ต้องฟังดีนะครับวันนั้นนะครับทุกอะไรที่อยู่ในความมืดจะถูกความสว่างฉายลงมาหมดเลยจะไม่มีอะไรถูกปกปิดไว้เลยแม้แต่นิดเดียวทุกอย่างทุกการกระทำท่านจะถูกแฉออกมาหมดทุกคนจะเห็นหมดถ้าผมไปทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับพระเจ้า พอในพระเยซูพระเจ้ายกโทษความผิดบาปให้นะครับแต่ว่าความเชื่อผมเป็นความเชื่อแท้นะครับพระเจ้าก็จะผมก็จะไปอยู่บัลลังก์เบมาของบัลลังก์การให้รางวัล บัลลังก์เบมาเป็นบัลลังก์ที่อยู่ในการแข่งขันทศกรีฑานะครับในสมัยโบราณก็คือว่าเป็นบัลลังก์สำหรับคนที่ชนะแล้วเท่านั้น คนที่วิ่งจนมีชัยชนะคนที่วิ่งถึงที่สุดพี่น้องจำเป็นต้องรักษาชีวิตบริสุทธิ์มากๆพี่น้องฟังดีนะครับจะพูดอะไรนะครับบางทีท่านคิดดีๆนะครับเพราะว่าทุกอย่างจะถูกนำไปสู่การพิพากษาทั้งหมด
อาเมน อาเมน
ท่านวอกไม่ได้วอกไม่ได้แวกก็ไม่ได้ พี่น้องเอเมนไหมครับอันนี้เป็นข้อเตือนใจนะครับหนุนน้ำใจพี่น้องว่าวันนี้ต้องนับจริงๆว่าวันนี้เราตายแล้วได้กำไรหรือเปล่า พี่น้องเอเมนไหมครับแล้วที่สำคัญนี่คือว่าอย่าไปทำหน้าที่ชงกาแฟถ้าพระเจ้าเรียกท่านมาทำงานบัญชี หาให้เจอว่าพระเจ้าเรียกท่านมาทำอะไรกันแน่พี่น้องเอเมนไหมครับนะครับเอเมนครับพระเจ้าอวยพรครับ